สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมา ยำหยังรู้บ่ นี่จ้า ยำหว่านหางจระเข้ สิลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้า นี่น้ำเราแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ เราต้องเราสิล้างเมือกเมือกมัน เมือกมันมืนเนี่ย พอเราล้างดีๆแล้วเราก็จะไปต้มนะจ้ะ ต้มจักสี่นาทีสามสี่นาที เอ๊ะเอาเขียงมาหยังเนี่ย เอาเขียงมาบ่ได้ใส่ เราสิยำใส่ไอ้ ฮอทดอก แล้วก็ปูอัดเนาะจ้ะ ใส่วุ้นเส้นแหน่จักหน่อย นี่จ้ะ มันจะเป็นยาง เป็นเมียก จ้าเรามายำกันเลยเนาะจ้ะ นี่เราใส่พริกพริกแล้วน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ พริกมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดตามมักเลยเด้อจ้ะตามชอบเลย ถ้ามักเผ็ดเราก็ใส่ บีบมะนาวเลยจ้ะ น้ำน้ำหลายหลาย เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิส้ม น้ำตาล ใส่หอมแดงด้วยจ้า ใส่หมดเลย ใส่ทุกอย่างเลย ปูอัดแล้วก็ฮอทดอกจ้ะ ใส่ชูรส ใส่วุ้นเส้น ใส่หมดเลย ไม่ใช่เหลือไว้ให้จัง หัวใจหลักของเราคือ นี่จ้า เห็นบ่ ว่านหางจระเข้ ลองกินเบิ่งจ้ะ แซ่บบ่ ชีต้นหอม จ้า แซ่บเลยจ้ะ มันบ่บ่มันบ่ขิวอ่ะ เอ เฮาเฮาตอนที่เห็นมันบ่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังมันเนาะบ่ทันได้ต้มบ่ทันหยังมันสิเหม็นขิวเด้ ก็คิดว่าเออก็สิกินบ่ได้มั้ง เออมาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วแซ่บจ้ะ อืม แต่ว่ารสชาติของ ว่านหางจระเข้น่ะมันก็เป็นแบบ จืดๆนะแต่ว่าเวลาเราเอามายำเราเอามายำแล้วอะ พอมันเข้าเครื่องเข้าหยังแล้วอะ มันก็แซ่บจ้ะ แต่รสชาติของ ของว่านหางจระเข้มันก็สิแบบจืด อืม เข้าท่าอยู่จ้ะแซ่บอยู่ ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกด like กด share กด subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า นี่จ้า พบกันคลิปหน้าจ้า